คอยได้เชื้อเห็ดมาแล้วนะคะ ทุกคนได้เชื้อเห็ดมาแล้วสั่งมาสองขวดจ้ะ นี่ก่อนอื่นเขาก็จะเจาะรูก่อนนะคะ นี่ไม้สำหรับเจาะ เจาะอย่างนี้นะคะ เจาะเสร็จแล้วก็หยอดเชื้อนะจ๊ะ เจาะรูเสร็จแล้วค่ะทุกคนได้เวลาใส่ อันนี้เราจะใช้ช้อนนะคะ ไม่ได้ตวงไม่ได้อะไรหรอกแต่คิดว่ามันน่าจะง่ายนะ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง ทำขออภัยหากภาพไม่ชัดนะคะ นี่ เขาก็จะใส่อย่างนี้ ช้อนหนึ่ง ใส่ลงไปในหลุม ที่เราทำเป็นหลุมเพราะว่าเราอยากให้มันไปถึงรากข้างในของเขานะคะ ก็เลยทำเป็นหลุมแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะไปดูต้นต่อไปดีกว่า ใส่เหมือนกันค่ะ มีคนถามว่า ไม่กลัวเขาขโมยเห็ดเหรอนะคะ อันดับแรกคือ <laughs> ให้เห็ดมันออกก่อน เห็ดมันยังไม่ออกเลยนะคะ เอาไว้เห็ดออกแล้วค่อยว่ากัน เอาไว้ ทุกคนที่ดูคลิปช่วยเป็นพยานให้ด้วยนะคะ ว่าเรา เพาะเห็ดปลูกเองนะคะ ปลูกเห็ดเองซื้อเชื้อมาใส่เอง เห็ดมันบ่ได้เกิดเองนะจ้าคันบ่มีเชื้อนะคะ เอาเป็นว่าเราจะลงคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐาน <laughs> ว่าเราได้ทำการเพาะเองปลูกเอง เอาเชื้อมาใส่เองนะจ๊ะ ไม่ใช่การที่เห็ดมันจะเกิดขึ้นเอง เพราะว่าต้นยางนาที่ปลูกไว้ก็มีนะคะ อยู่ที่สวนแต่ว่าไม่มีเห็ดนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีเชื้อ เอาละค่ะ แล้วก็จะทยอยใส่ทยอยใส่ให้ครบห้าสิบต้นนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมดห้าสิบต้นนะจ๊ะ จะไปใส่แล้วค่ะ วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องค่ะ ตั้งกล้องพังแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามจ้า